ไหนล่ะโอ้โหพี่เมนี่ชุด อันนี้ TikTok มันจะแบนเราไหม
นั่นน่ะสิไหนดูตูดสิ โอ้โห
โอ้โหโอ้โห ตายแล้วปณิตาเบาเลยอ่ะ ไงเขาลงกันไปแล้วเหรอแล้วเขาเจอปลากันไหมอ่ะ
ฉลามอยู่ไหนอะ
ไหนอ่ะมีมียังเจอฉลามยัง ไม่กล้าลงอ่ะ
เอาพี่หนิงไม่ลงเหรอ
หนิงกลัวโต้งทำไงอ่ะ
ไม่ไม่ต้องกลัว ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นปกติอ่ะมันจะ เขาจะป้อนอาหารฉลามที่ผิวน้ำใช่ไหม
หรอ
แต่ที่เนี่ยเขาป้อนอาหารใต้น้ำเพื่อให้เขารู้สึก
ให้พี่เมนนี่ลงไปก่อนดีกว่าแล้วพี่เมนนี่ขึ้นมาถ่ายรูปให้หนิงหนิงขึ้นรับหนิงไม่ลง
ทั้งเรือเขากลัวคุณคนเดียวเลยคุณมานี่ เขากลัวคุณคนเดียวอ่ะ ฟินยาวสีขาวนี่จ้ะ
เอา พี่ลงเดี๋ยวหนิงถ่ายให้พี่จบ
ไหนพี่อยู่ไหนวะ
เราจะ
คนไหนคนหนึ่ง
เราจะยังไงอะ
ขึ้นไอ้เรือไอ้ลงอะไรนะเรือยางเหรออะไรวะเนี่ย
ลงเรือยางเหรอ
ถ่ายรูปกับฉลามแค่นั้นแหละ
รอฉลามมาก่อนแต่ฉลามมันยังไม่มานะ เรา
เนี่ยพวกอาหารลงไปใน
เนี่ยพวกอาหารลงทะเลไปละ
ลงไป ลงไปในทะเลเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูซิ
จับพี่อยู่น่ะนี่โดนอยู่นี่นี่นี่
โอ้พี่อาตรงนี้เต็มเต็มเลยปลา
ทำไมทุกคนไร้การคิดตัว ไร้การทรงตัวหมดเลยอ่ะ พี่โพ
ไหนอะฉลามไม่เห็นมีสักตัวเลย
โอ้โหขัดสมาธิในน้ำเลยอ่ะแฟนอ่ะ
ไม่กล้าลงอ่ะ ได้เปลี่ยนชุดว่ายน้ำไปกี่ชุดแล้วคะยังเลยค่ะหนิงเพิ่งตื่นค่ะ ตั้งแต่มาหนิงนอนอย่างเดียวเลยค่ะเพิ่งตื่น คุณธัญญาก็ใส่ sport girl ไอ้ sport bra ชุดแบบ สปอร์ตมากอะปะลงเลยคุณมาถ่ายเดี๋ยวหนิงถ่ายอยู่ข้างบนให้
รอถ่ายกับฉลามไง
เฮ้ยใครวะคะ แต่ตัวกระเบนตัวเบลเลอร์เลย เนี่ยกระเบนตรงเนี้ยตัวเบลเลอร์เลย มันไปไหนเนี่ย
นี่อาหารฉลาม
แกล้งโยนลงไปตรงตรงกลางที่ผู้อยู่ แม่หนิงพาเด็กไปดำน้ำน่ารักมาก อยู่มาลดีฟค่ะ
ถ้าลงแล้วไม่ใส่สน็อกได้ไหม
เราว่าอะไรลงเราไม่ใส่สน็อกอ่ะหนิงไม่ไม่อยากไม่อยากลากไอ้พวกของลงไปอ่ะกลัวแค่ลงน้ำก็กลัวแล้วอ่ะ
เออทำไงเรานี่
ก็ใส่แค่ชูชีพ
เรายืนอยู่บนเรือเหรอ เอาเอายังไงกัน
อยากนั่งบนไอ้นั่นน่ะแล้วก็ถ่ายรูป
น้อง แต่ตอนนี้ฉลามยังไม่มาเขากำลังเอาช่างหน้าเราไปลงไปล่อก่อน
ฉลามจะได้อิ่มอิ่มค่ะ
พี่หนิงต้องลงนะคะ
พี่อยากลงไป
ฝากบอกคุณธัญญาว่าคุณเป็กตามแล้วค่ะรับทราบแล้วค่ะแต่ยังไม่กลับค่ะฝากไปบอกเลยนะคะ
ใช่ค่ะต้องค่ะ
อืมยังไม่กลับนะคะ
กำลังสนุกค่ะ ดูลูกไปค่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ปลาเพียบเลย ปลาเพียบเลยอยากดูป่ะเดี๋ยวพาไปดู ปลาเพียบเลย
ย่าไม่ลงหรอมา ได้ เดี๋ยวรอฉลาม
พี่โต้งพี่โต้งแล้วถ้าเราลงไปอ่ะแล้วเราอยู่ในห่วงยางอันนั้นได้ป่ะ แล้วถ่ายรูปแล้วขึ้นเลยได้ป่ะ
ได้ ได้หรือไปอยู่นี่ไงเป็ดอะเป็ด
แบบ แบบอยาก
ห่าน
แต่ตอนนี้คนมันเยอะอะ
เดี๋ยวผมถ่ายโดรนให้
ได้ป่ะ
ได้เนี่ยเดี๋ยวผมไปบินโดรนอยู่แล้วไง
ฮะ
แม่นี่ลงสิ ฉลามจะได้มา
โอเออา โอเออา โอเอ
ปลาอยู่ฝั่งนี้ปลาอยู่ฝั่งนี้ ตอนนี้ปลาอยู่ฝั่งเนี้ยเราจะหาปลานะ
เดี๋ยวถ่ายรูปอย่างเดียว
เพื่อนกิจกรรมดำน้ำกับฉลาม
เล่นเดมสเมล
โอ้โหก้นสวยมากอะพี่แมนนี่ ดูดิ
โอเออา โอเออา
เขาหลอกว่ามีฉลามอะ
อะไร นี่ไง นู้นไงคนเขาอยู่นู้นกัน
เฮีย
มาแล้วเหรอ
นี่ไงตัวอะไรอะ คนนี่หว่านี่ไงฉลาม
ฉลาม
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ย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 ว เห็นฉลามแล้วนี่ไง นี่ไงฉลามอยู่นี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 ่ นี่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 ฉลามอยู่นี่
เขาบอกว่ารอแป๊บนึงฉลามจะได้กลิ่นมันมาอีก
มาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
ตัวใหญ่ๆ
พี่เอ
พี่เอฉลามอยู่นี่
ฉลามมาแล้วฉลามอยู่นี่
อุ้ยจริงด้วยว่ะแม่มาลง
โอ้ยนี่มาแล้วเว้ย เฮ้ย
ไหนอ่ะ
พี่เอมาตรงนี้ฉลามอยู่นี้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่กระเบนหรือเปล่าตรงตีนหนิงอ่ะ
ไหนบอกฉลามพี่อ้นตัวนี้นี่นี่ฉลามตัวเบ้อเร่อเลย
เธอเธออย่าเอาหัวซุกเข้าไปในเรือเธอออกมาสิหนิงแกโทรไปบอกเขาสิ
ฮะโทรไปบอกใครนะโทรไปบอกฉลามใช่ป่ะ
โทรบอกฉลาม
แกอย่าซุกเรือแก ฉลามไปยัง อาจารย์ฉลามซุกเรือน่ะแม่
ยังอยู่ใต้เรือเราเนี่ย
มีคนถามว่าพวกเราสามคนอะทำไมไม่ลงน้ำ
กลัว
กลัวแก่แล้ว
เดี๋ยวก็จะไปเป็นอาหารของฉลาม
เดี๋ยวลุงเอไม่มีใครสั่งอาหารให้อ่ะ
แล้วเรา
ใช่ใช่ไหมเออเนาะ
เราถ่ายฉลามตัวนี้กลับมาไม่ลง
เธอเธอหนิงให้เพื่อนๆดูสิมันก็ไม่ต่างกับกิจกรรมเกาะล้านเลยนะเธอแพนไปสิ
จริงๆ จริงๆฉันว่าอยู่เกาะล้านก็ได้นะเนี่ยไม่ต้องมาถึงมาลดีฟเนี่ยดูสิ
ฉันว่าเกาะล้านเลยล่ะ อาจารย์ฉลามอ่ะ
ดูสิอะไรเนี่ยดูสิ
พี่เอมา
ดูสิ
เกาะล้านเลยฉันว่า
เอออยู่เกาะล้านก็ได้
หัวละร้อยห้าสิบมัน มันไม่ออกมาเลยนะเนี่ยทำไม
มันไม่ออกมาเนี่ยดูดิ
นางไม่ออก ก็คือฉลามแบบอะไรประเด็นน่ะมันกระเบนหรือเปล่า
มาดักหน้า นั่นแน่
เนี่ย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 ถ้าสมมติว่าลงไปใช่ป่ะแล้วอยู่ในห่วงยางนั้นใช่ป่ะแล้วถ่ายรูปเสร็จขึ้นเลยนะ
ได้ เดี๋ยวจะล็อกเป้าเลยล็อกที่พี่หนิง
ล็อกเป้านะแล้วขึ้นเลยนะ
ได้หรือจะนอนบนหาด
ฮะ
นอนบนหาดนั้นไหม
อีวินนี้ที่เขาบอกให้จับไว้ใช่ไหม
เป็ดเป็ดเนี่ย
เออได้ป่ะล็อกเป้าเราขึ้นเลยนะไม่เอากลัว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 ลงไปทำไมก็ไม่รู้
ได้
ให้ให้เขากินคนอื่นไปก่อนเดี๋ยวมากินเราเฉยเลย ตุ้มหูหลุดเออใช่มาพี่ย่ามาเร็วเป็ดมาแล้วพี่ย่าลงก่อนเลย
พี่หนิง
นี่ไงเป็ด
ไปคุย
นี่ไงเป็ดเป็ดเป็ด ปะปะปะ แม่ก๊อฟลงเลยแม่ก๊อฟแป๊บนึงนิงถ่ายก่อนเร็ว เก็บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเกิดแม่ก๊อฟโดนฉลามกินจะได้มี digital footprint เก็บไว้ยดยด เดี๋ยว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 เอาโอเคไปเลย ว้าว
ฉลามมาเลยพอแม่กอฟลงอ่ะ
ใครอยากลงลงไปเลยลงไปเลยเดี๋ยวหนิงอยู่บนนี้เฝ้าเอง
พี่มุก พี่มุก ไปไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ยตัวนึงเนี่ยเนี่ย
น้ำใสมากใช่ เจอยังพี่ไอเจอลงดีกว่าหนิงกลัว
พี่มุก หนูไม่กลัวเหรอ
นี่คือกลัวฉลามกันเหรอแก๊งเนี่ย
กลัวค่ะ
นี่แก๊งนี้แก๊งนี่คือกลัวฉลามเหรอดูดิอุ้ยดูดิแต่ละคนกลัวฉลามว่ะกลัวฉลามใช่ไหม นั่นไงเห็นไหมล่ะบอกแล้วเตือนแล้วไม่ฟังเตือนแล้วเตือนแล้วเป็นไงล่ะ
นั่นไงฉลามอยู่ใต้แม่พี่เนี่ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะว่ายหนีตายกันหมดเลยเนี่ยดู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 เออเป็นไงไม่เป็นไรทุกคนถูกบันทึกเอาไว้หมดแล้ว ถูกบันทึกไว้หมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วว่ายหนีตายกันหมดเลยบอกแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะว่ายกลัวฉลามกันหมดเลยดูดิโอ้ย โอ้ย โอ้ยน่ากลัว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  หนีเห็นไหมล่ะกลัวฉลามหน้าเห็นหมดเลยขึ้นมาทำไม พี่สาวฉลามอยู่ที่ตูด ฉลามอยู่ที่ตูดฉลามอยู่ที่ตูด
พี่มุกมันอยู่ข้างใต้พี่มุกจริงๆ
ฉลามอยู่ที่ตูดฉลามอยู่ที่ตูดจริงๆจริงๆตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
จริงนี่มันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยฉลามเธอ อ๋อ
เธอลงสิอ้นเร็วฉลามเต็มเลยเร็วไหนไหนจะมาแล้วเนี่ย
ไหน
นี่แถวแถวเนี้ยต้องเต็มเลยเขาวิ่งว่ายหนีตายกันมาเนี่ย
ว่าหนีตายอีหนิงสรุปมันเป็นกิจกรรมถ่ายภาพกับฉลามหรือไงทำไมต้องหนีตายเอาไปแม่ขึ้นแล้วอ่ะ
คนเนี่ยเขาว่ายหนีตายกันขึ้นมาเนี่ยเขาว่ายหนีตายกันขึ้นมาเขากลัวฉลามอ่ะ
น่ากลัว
ทำไมมันเป็นยังไง
เอาแม่
หน้าตาเป็นไง
หน้าตามันก็คือฉลาม
หน้าตามาทำหน้าไงมาทำหน้าไงมาทำหน้าไง
มัน มันไม่ทำได้ไงเรากลัวมันไปเองเพราะว่าเรา
กี่ตัว
ไป
กี่ตัว
สี่ห้าตัวเลย
โอ้
นั่นไง ตัวใหญ่ขนาด
นี่ไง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 
ตัวอะไร
ว่ายหนีตายกันขึ้นมาเห็นไหมล่ะเป็นไงล่ะ ไม่ลงหรอก
ถ่ายรูปอ่ะ
ใครอยากลงบ้างอ่ะ
ถ่ายรูปไม่กลัวไงเขาเป็นวัยรุ่นเขาใจสู้
ขอบคุณนะคะสำหรับกุหลาบ
อ่ะอีนี่ชี้
ฉลามกินหญ้า
อีตัวชี้น่ะไม่ลง
ดูดูคุณธัญญาเขาเขาก็กลัว
ไม่แต่ว่า
เขาก็กลัวเหอะเขาก็กลัวเหอะ เอาไงเอาไงเอาไง เอาไงคุณเอาไงกับชีวิต เอาไงเอาไง เอาไงลงไม่ลง
ก็เดี๋ยวเราลงเรือไอเนี้ย
เราลงเป็ดเนอะเราลงเป็ดเนอะ
ไอ้เหี้ยเพิ่มเยอะอีก
ใส่เหยื่อลงไปเลยใส่เหยื่อลงไปเลยเยอะๆเลยเร็วว่ายหนีตายกันเร็วเร็วหนีเร็วหนีเร็วฉลามมาหมดแล้วฉลามตัวใหญ่หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว น่ากลัวจะตาย นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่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 อยู่ตรงนี้เลยนี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
พ่อใหญ่อยากเห็นอ้นกับฉลามบอกว่ามันต้องแยกกันได้แล้ว
อ้นแต่ว่าแกควรจะลงหรือว่าเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
แล้วทำไมมึงไม่ลง
กูแก่แล้วกูมีลูกไงกูมีลูกไง
เธอคะเธอฉันพี่ธัญญายุคเดียวกันค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยลงไอ้นี่ลงเป็ด
เป็นห่วงพ่อใหญ่
เป็นห่วงเพื่อนควรจะเอาออกไปหาประสบการณ์
แหมมึง แนะนำมากเลยแล้วเพื่อนก็ไม่ลงอ่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
มามานี่ขอโยนขอโยนเหยื่อเลยโยนเหยื่อเลยโยนเหยื่อเลยโยนเลย
คอช้างแล้วคอ
โยนเหยื่อเลยเอาเลยไปเลยโยนไปเลยเออนั่นแหละ
พ่อใหญ่เห็นเปล่าพ่อใหญ่ เห็นยัง
Now they are coming up.
นู้นตัวใหญ่มากพ่อใหญ่
ไหน ไหน
เดี๋ยวพี่แจ้ชี้ให้
No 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 no
พี่แจ๊
ซ้ายซ้าย
ไหนไหนไหนดูฉลามกันไม่ลงเนี่ยดูดูดู
ไม่กล้าลง คุณใหญ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นู่นนู่นพ่อใหญ่
โอ้ตัวเบลอเลย ตัวเบลอเลย
เขาโยนเหยื่อแล้วไงเขาโยนเหยื่อ
พ่อใหญ่นู้นไงพี่แจ้ชี้แล้ว ใหญ่มากเลยอ่ะ
นะ
โว้เชี่ยตัวเบลอ
พ่อใหญ่มาก
ว้ายตัวเบลอเลย โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวเบลอเลย อ้อนเร็วอ้อนมึงลงเร็วอ้อนมึงลงเร็ว
มาก
มึงเร็วเร็วเร็วลงเลย
อุ้ยน้องจะหลามแม่แม่ก๊อฟอยู่ทางนู้นไปทางนู้น
โอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ยใหญ่มากแม่
เชี่ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว อ้าย
อุ้ยใหญ่มากเขามาหาพี่หนิงแล้วโทษครับ
มานี่มา โอ้ยโอ้ยเฮียเฮียสองตัวเลยน่ากลัวน่ากลัว
พี่หนิงอย่าหล่นลงไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าผลักนะเว้ยอย่าผลักนะอย่าผลักนะกลัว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 โว้
ระวัง
พี่หนิง
โว้
อย่าล่วงลงไปเด้อ
ไม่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 
อุ้ยน้องตัวใหญ่มากเลยนาน
หนูกินกะเพราไหมลูกหนูกะเพราค่ะกะเพราหน้าหนู
นี่
นี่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 
คนในน้ำไม่ได้เห็นจ้ะ
เอออยู่ข้างบนเนี่ยแหละลงไปทำไมน่ากลัวจะตาย โอ้
อุ้ยครั้งแรกในชีวิต
เฮ้ยตัวเองตัวเองถ่ายไว้ใช่ป่ะเดี๋ยวขอคลิปนะ
ระวังนะ
โอ้
ภาพสวยๆเรา
เอาจริงก็น่ากลัวนะ
น่ากลัวดิใครกล้าลงมั้งอะ
เขาบอกว่ามันแงบนะ
มันแงบนะมันแงบมือนะ
แหม
ใครกล้าลงไปละอ่ะในเนี้ยถ้าดูอยู่ใครกล้าลงกดหนึ่งใครไม่กล้าลงกดสองใครอยากให้หนิงลงกดหนึ่งเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าคนดูถึงหมื่นคนหนิงจะลง
ท่านผู้ชมครับกรุณากดหนึ่งครับรอถ่ายภาพ
เดี๋ยวถ้าคนดูถึงหมื่นคนหนิงจะลง อยู่มาลดีฟค่ะ
มันอยู่ข้างหลังแก
เชี่ยน่ากลัว
มันอยู่ มันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวถ้าคนดูถึงหมื่นหนิงจะลง
คุณดูดิพ่อใหญ่ดูพ่อใหญ่ดูตัวใหญ่มากเลยแม่นี่มาว่ะ
เยี่ยเว้ย เว้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่นี่ไง
เฮ้ยแต่หนิงอยากถ่ายรูปอ่ะ
เนี่ยฉลามหรือม้าตัวใหญ่
บอ
ไอ้แมนนี่แมนนี่ระวังระวัง
มาทางนี้
แป๊บเดียวไว้อาทิตย์ดูอ้ายมันเล่นกับห่วงยาง โอเค นั่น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  โอเคลงเท้า ปอ
จ๋า
หนูเห็นยังหนูเห็นฉลามยัง
ไหนกระเบน
ห่วงยางแล้วเขาเห็น
อ๋อกระเบนด้วยเหรอ
ไปเลยคุณลงไปเลยเดี๋ยวจัดการ
จากรูปแต่เห็นตาเปล่าเขายังเห็นใช่ไหมกลัวไหม
ลงแล้วดิไม่ลงแล้วเหรอ
ลูกไม่กลัวเหรอทำไมลูกไปไอวิตกกังวลกันเหมือนป้าเลยอะ นี่ไอโม่ใช่ไหม ถ่ายป้าสิ
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าคนดูถึงหนึ่งหมื่นคนเราจะลงโอเคป่ะ
อีแจ้มึงยังมัวแต่แรดอย่างเดียว
โอเคป่ะ
ถือคลิปมาด้วย
ฮะ
อ๋อได้
เออเดี๋ยวคนดูถึงหนึ่งหมื่นคนพี่อ้นเขาจะลงค่ะอ้นสี่พัน
แล้วเอาชีวิตฉันมาแลกกันหนึ่งหมื่นอ้าวใครลง
อ้นสี่พัน
แม่จะเอาฉลามใช่ไหม
หนิงลงด้วยกันสิจะไปถ่าย
เอาอยู่ป่ะถ้าหนึ่งหมื่นคนเราลงถ้าคนดูหมื่นคนเราลงโอเคป่ะ
เออได้
อ่ะคนดูหมื่นคนนะเออไม่ถึงหรอกมึง
แต่ตอนเนี้ย
ไม่ถึงหรอกกูก็ท้าไปกันแหละ
ตอนนี้ดูพยูนไปก่อนพยูน
ดูดูพยูนพยูนดูพยูนดูพยูนดูพยูน
โอ้แต่แต่แต่โอ้
ฉลามบอกคนไทยไม่อร่อย
ใช่
ใช่หนิงไม่อร่อย
เบล
ชุดหนิงแซ่บไหม
โอ้ เจอฉลามยังอ่ะ
รอฉลามก่อนสิ
ไม่มีฉลามตรงนี้อะ
เห็นไหมใครบอกว่าวันนี้เรียบร้อย
ออกจากผู้คน
นี่ฉลามอยู่นี่
เหมือนจะเรียบร้อย
โอ้ไอโม่โอ้โอ้โหโอ้โหบ้า
พี่เอเร็วเก๊กเร็วฉลามไปแล้ว
มาแล้ว ไหนอีกอ่ะ
ไปอยู่ใต้พี่เออะ
กระเบนด้วยกระเบนด้วย
หมดแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
เม็ดแล้วพูดสิเม็ดแล้ว
เม็ดแล้วจะล่าเม็ดแล้ว
วิเชีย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 แล้วตะกี้อะไรมันตอดมันโดนขาหนิงอ่ะเฮ้ย
ไหนอ่ะน้ำพี่
อะไรโดนขาหนิงอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีตะกี้มันกระโดนโดนขาฉลามกระโดดโดนขาหนิงเปล่า
โอ้ยพี่เอสวย ฉลามเข้าหาเลยเมื่อกี้
ฉลามอยู่ข้างล่างถ่ายให้หน่อยอ๋อไหนอะไหนอะ กินเหยื่ออยู่
พี่เอถ่ายพี่เออยู่นะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
บอกว่าเมาเรือแต่
แล้วถ่ายยังไงอะ
มันไม่เห็นไงเธอต้องมาใกล้ๆ
อยู่มาลดีฟค่ะ ไม่เป็นไรถ้าคนถึงหนึ่งหมื่นคนจริงๆจะลงหนิงกลัว ไม่ถึงหรอกท้าทายไปงั้นแหละ นี่ไงก็มาถ่ายให้ดูไงว่าแบบ ยังไงนะอยู่มาลดีฟแล้วเหมือนอยู่ที่ไหนนะ
เหมือนเกาะล้านเธอ
เกาะล้านนะเออ
ภาพรวมอ่ะ
ภาพรวมเกาะล้านนะ
หัวละแปดร้อยห้าสิบ
เอออันนี้หัวเท่าไหร่วะ
รวมก็ผัดกับนี่ไข่ดาว
อันอันนี้หัวเท่าไหร่วะ
แปดร้อยห้าสิบ
บ้าจริงเหรอราคาแพงกว่านี้ดิ
แพงกว่าแต่ว่าเราไม่รู้ราคาไงอันนี้หมายถึงราคาเกาะล้าน
ราคาเกาะล้านเหรอแปดร้อยห้าสิบโอเค ลูกสาวพี่มาไหมคะไม่ได้มาค่ะ สวัสดีค่ะน้องหนิง dolphin dolphin น่าสนใจ
เราจะได้ถ่ายรูป
อ่ะ
ฉลาม แต่มันมาน้อยอ่ะ
พี่ผู้ไปไหนแล้วเนี่ยฉลามมาแล้วเนี่ยเก๊กเร็วๆ
อืมนี่ฉลามอยู่ตรงนี้หนิงเปิดฉลามมาแล้วฉลามมาแล้วฉลามมาแล้ว
อยู่ใต้ท้อง
แม่จะลงไปยังไง
นี่ นี่ฉลามอยู่นี่ฉลามอยู่นี่ฉลามอยู่นี่ อืม
เฮ้ยฉลามเพื่อนเพื่อน
ผู้ผู้หันหน้ามาเร็วฉลามอยู่นี่
กลัวเธอฉันกลัวเธอฉลามฉันกลัวเธอจะไม่กล้าลงไปหรอกจ้าฉันไม่กล้าลงไปหรอกจ้าฉันกลัวเธอจ้า
อยากเฮ้ยถ้าถ้าอย่างนั้น
พี่ผู้สวยๆ
เฮ้ยฉันว่าฉันว่ารีบลงก่อนดีก
เพื่อนเพื่อนฉลาม
พี่หนิงอยากได้รูปกับฉลามอ่ะ
ครูหันมาแล้ว อุ้ยปลา
ลงดีกว่า
พี่หนิงกล้ามาก
ไปลงดีกว่า ไปไปไปต้นถ่ายรูปพี่หนิงนะ ไป ไปไป ไม่ดูกันนะฉลามมันจะอยู่กับเราอีกนานบ้างไหมเราหนิงกลัวแดด
มันก็อยู่ตลอดเพราะว่าเหยื่อมันอยู่ในกรง
ฮะ
เหยื่อมันอยู่ในกรงครับ
เหยื่ออยู่ในกรง
ไม่ใช่เราใช่ไหมที่เป็นเหยื่อ
ถ้าเราเรายังอยู่ในกรงไหมล่ะ
ไม่ค่ะตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่
เห็นฉลาม
มาดูฉลาม
ความเป็นผู้ชายกลายเป็นตุ๊ดเลยเนี่ย
ป่าพี่ลงเร็ว เดี๋ยวเขาเปลี่ยนที่
เดี๋ยวนั้นเรายังไม่ได้ลงเลย
ป่าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนที่
เราอยากถ่ายรูปอ่ะฉลามมันมาตัวเดียวเองอ่ะ
ทำไงอ่ะ
อยากถ่ายรูปกับดงฉลาม
เอาดงเลยเหรอพี่ตัวเดียวก็น่ากลัวแล้วนะ
ไม่ใจเย็นนะ
ดงฉลามดงฉลาม
ชิลลี่คาเมล่า
มันต้องอยู่แถวนี้แม่อย่าไปไกล
ลงไหม
นี้เลยรอมาแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่าย
มันมาหรือยัง
ได้แค่ช็อตเดียว
ลงไหม
ลงเลย
เพื่อนบรรยากาศในเกาะล้านไหม
ได้หนึ่งช็อต
เลยอ่ะ
นี่พูดได้หนึ่งช็อต
หนูไม่เห็นได้เลยได้ฉลาม
มันมันไปหมดแล้วเหรอ
ไปสองคนน่ะ นั่นแหละฉลามที่เข้าหา
จะได้หนึ่งช็อตแล้วใช่ไหม
มันไปหมดแล้วเหรอ
เราที่เป็นอาหารฉลามกำลังล่อฉลามมาจ้ะ
อันตรายอย่าลงครับ
เข้าใจยัง
เดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยน ขึ้นยังให้พี่ยาลง
ทำไมฉลามมันไม่เหมือนที่อื่นเยอะๆอ่ะ
ฮะ
ฉลามมันติดงานที่อื่นหรือเปล่า
ดำมาก
เรือกี่ลำ
เขามีกี่จ๊อบ
เรือเราอาจจะอัดฉีดไม่เยอะ แต่หน้าหมดแต่แล้วนะ
เขามีถ่ายใต้น้ำด้วยแม่
ใช่
มายัง
นี่เดี๋ยวฉันบอกให้เขาไปถ่ายแล้ว
เมนนี่ถ่ายยังเนี่ยเขาถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายแล้วกูตามฉลามไม่ถ่ายกูไง
นี่ไงพี่ยา
อยู่ใกล้มากเลยนะ
ยังไม่ลงเนี่ยก็รอเป็นขึ้นแล้วใช่ป่ะเออ
ทำไมนะ
เรียบร้อยแล้วพี่ยาลงได้เลย พี่ยาลงตรงไหนน่ะ
พี่ย่าลงยังไงอะ
พี่ยาเขาไปเขาจะลงไปกับไอ้ลูกเป็ด ปลาเดี๋ยวนี้อยู่ถ่ายให้ดีกว่า
เสื้อซูซี่
อ่ะใส่เสื้อชูชีพก่อน
ตรงไหน อ่า
เขาจะลงไปกันด้วยหงหาดนี้ไง แต่อีนี่มันไอแต่ของผมมันคอหักอะพี่โต้ง
ผมเมาอ่ะ
ของคอหักอะ
แล้วไปจะอ้วกเหมือนกันนะเนี่ย
อะโวคาโด อะโวคาโด
อะโวคาโดอะ แล้วพี่ไม่ใส่ชูชีพเหรอ
ฉลามกำลังไปบริการเรือลำอื่นอยู่รอแป๊บนึงนะ
อ่ะ ไป
ตั้งลำแล้วใช่ไหมพี่พี่ฟัง
อาหันไปดูหน้า
แล้วยังไงอ่ะ
ไม่ใส่ฟินเหรอ
พี่เจอ
ลงก่อนปะ
ตัวดาว
ฮะ
คุณติ๊กทำเป็นน้ำเน่า
พี่ไปก่อนเชี่ย
ลูกค้ารอฉลามอยู่เพื่อนๆดูสิ เพื่อนลูกค้ารอฉลามอยู่
How can she go? Like jump?
มันเป็นกระเทยจริงๆไหม
จะจำใช่ป่ะอยู่จะจำเหรอ
How can she go down? Jump?
ทำเป็นกระป๋องนะ
อ๋อ
มันไม่ใช่
ฉลามเป็นผู้ชายเลย
ได้จ้ะ
มาดี
อันนี้ฉลามอันนี้ฉลามนักว่ายน้ำหรือเปล่า แฟนเก่าเฉลิมศรี
ฉลามมาเราจะกลับกล้องให้ดูนะเพื่อนตอนนี้พี่ย่า
เห็นไหม
So I mean, uh, this is go first and then jump on this. เหยื่อหมดแล้ว
ว่ายฉลามฉลามขาวมา
ไหน
Can you hold it for her?
ไม่
Can, can you hold it?
เดี๋ยวไหนขอดูหน่อยฉลามขาว
พูดจริงพูดเล่นมัน
พี่เขาบอก
กินนะ
มันว่ายเร็วมาก
มันกินนะ มันกินคนนะฉลามขาวอ่ะ
ไม่ตอแหล
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ ฉลามตัวสีขาว
Can you give your hand? I can keep it slow.
ไม่ได้ตอแหล ใช่เนี่ยพี่เขาก็เห็นน้องเขาก็เห็น
ดูไม่เป็นเลย
อุ้ยมืดหนักขึ้นมาแล้วอ่ะ
มันเหมือนเมื่อเช้าที่เห็นน่ะ
น่ากลัวไหมพี่
ที่มีครีบดำอ่ะ
นี่ไงนี่ไง ไหนฉลามไหนไหน
ไม่ใช่ตัวนี้นะเมื่อกี้
ไป
มันมันไม่ได้ดำใต้น้ำมันดำบน
ไป ลงเลย เร็ว รอถ่าย
ไปกับอะโวคาโด
ไปเลย ระวังนะ ระวังนะ yes เออ
เธอพี่ยัดเธอออกไปหน่อย
เดี๋ยวพี่อาไปก่อนนะ
มันไฟเบอร์นี่
เดี๋ยวหนิงค่อยไป โอเค พี่อาไปก่อน พี่อาไปก่อน
ไปพี่ยาลงไปเลย
พี่อาไปก่อน เดี๋ยวหนิงค่อยตามไป
ไม่เป็นไรพี่ยา
ได้รู้เปล่า
ทำไมพี่ย่าลงไม่ลงที่ก็ลง เออทำไมพี่ย่าลง
พี่ย่าโพสสวยๆโดนมาแล้ว
เมนี่เมนี่เมนี่ เมนี่พาพี่ย่าออกไปหน่อย
เอาตายพาพี่ออกไปก่อน พาพี่ยักษ์ไปเรือลำนู้นหน่อย
พาออกไป พาออกไปจากผู้คน
ใช่
แต่เดี๋ยวถ้าหนิงลงพี่โต้งพี่โต้งไม่ต้องพาหนิงออกไปจากผู้คนนะเดี๋ยวหนิงไปลบคนได้
พี่ย่าออกไปจากผู้คนเมนนี่ เมนนี่พาออกไปจากผู้คน
เมนี่
พาไปฝั่งนี้ดิ พาไปฝั่งนี้ อีนี่
ระวังระวังระวัง
ฝั่งนู้นนะ ไม่มีฟ้า
โอ้ยเจ้าหน้าที่ก็เอาไปแล้วโอเคเก่งมาก
อ้าวแล้วใครจะพาพี่ย่ากลับเข้ามา
ต่อไปตาคุณอ้นนะ
โอเค
นู่นไงแม่เห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะตัวนู้นน่ะ
พี่ย่าเดี๋ยวชนพี่ย่าพี่ย่าอยู่ข้างหลัง
นู่นน่ะ
เฮ้ยระวังพอแล้วพอแล้วไกลไปแล้ว ไกลไปแล้วเอามองโดน มองมองโดนมองโดนนั่นแหละ
คิวต่อไปของกูแล้วสินะ
ตาต่อไปตาพี่อ้นนะ
คิวต่อไปของครูแล้วสินะ
ต่อไปตาพี่อ้นเลย
เฮ้ยแต่ว่าคนที่เขาจับไปก็ดูเป็นฉลามได้เหมือนกันนะอ๋อไม่เหมือนละ
หรือว่าเขาไปทำกราฟิกฉลามทีหลัง
เออได้ไหม
เดี๋ยวไปทำกราฟิกได้เออใช่
เออทำกราฟิกไม่สิแกพูดออกไลฟ์แล้วคนก็
เดี๋ยวให้เดี๋ยวไม่ไม่ไม่คุณเชียร์ฉลาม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 หยุดอ้ายฉลามด่าพี่อาแล้ว
นี่ไงฉลาม
โอ้แต่แต่แต่ ฉลามบอกกูรำคาญมากเลยเสียงยาก
เฮ้ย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 มันไปไม่มีใครอยู่ด้วยเลยอะพี่อาอันตรายพอแล้ว
พี่ย่าบอกชิว
ชิวกับผีดิไม่มีใครอยู่ด้วยเลยไกลนะนั่นน่ะ
อุ้ยดูเป็นห่วงจริงจังเลยอ่ะอุ้ย
เสียงเออเสียงญาติญาติน่ารำคาญสุดๆ
พอแล้วเฮ้ยไอ้ไอ้นั่นไอ้ snorkel อะอยู่เข้าไปสิ move move no ปล่อยได้ยังไงเราไอ้บ้า
ปล่อยเลยเหรอ
เอ้ยไอ้บ้าปล่อยได้ยังไงมันไกลด้วยเข้าไปห่วงยางก็ไม่มี
แล้วไปเรื่อยๆแล้วนะพี่ย่าไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
แต่พี่ย่าก็ฟินอยู่
แล้วนะ
ไม่ใช่มันอันตราย
นะนี่พี่ย่า
แบ็ค
พอแล้ว กลับมา
ไอเมนี่ไปไหนเมนี่
ไอ้ไม่โอยมันนี่แม่งไม่ดูแลเลยอะ
ไปเอาพี่ย่ากลับมา
ไปเอากลับมาก่อนมึงไกลไปแล้ว ห่วงยางก็ไม่มี
เพื่อนในไลฟ์โอเคไหม
ไปอ้นตาแกเลยเดี๋ยวฉันคนสุดท้าย ตาแกเลยอ้นตาแกเลย รูปได้อย่างพี่โต้ง
ได้แล้วครับ
อ๋อโดนได้แล้วเหรอ
อ้าว โดนได้แล้วด้วยพี่อ้นไป
ได้แล้วครับ
เอาทำไมนิ่งๆเลยได้เลยนิ่งอ่ะ
อุ้ยเร็วมาก
อ่ะตาแกเลยพี่อ้น
next next โอเค
อ่ะคนต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันคนสุดท้ายเดี๋ยวฉันต่อแกแกไปก่อนเลยเพื่อนฉันรักแกไปเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วที่ฉันถ่ายฉันถ่ายฉันถ่ายไปเร็ว
เดี๋ยวจะถ่ายไว้นะนี่เปิดดูไลฟ์ไว้
ได้แม่ลงก่อนเหรอ
ดูไลฟ์ไว้
เออ
ทุกคน
เออไปแล้วไปเลย
ทุกคนทุกคนต้องขอโทษด้วยนะเราต้องทำหน้าที่แทน
เออเราหรือเราลงไลฟ์
ไปเร็วไป
หรือว่าเราจะลงไลฟ์จะยังไง
เออลงไลฟ์ดีกว่า
ไม่ลงเลยอยู่ในไลฟ์หนิงเดี๋ยวหนิง save ให้
เออเออเออ
ไปไปหนิงถ่ายให้ ไปเลยเร็วเร็ว
อ๋อ น้ำเปล่าร้านนั้น
อ๋อตรงตูดมันจะ
หนิงแกชื่ออะไรเดี๋ยวฉันจะให้พ่อใหญ่เข้าไปดูในในไลฟ์แก
เอ่อเรื่องของหนิง
เรื่องของหนิง
เออ
พี่ยากลัวไหมคะเมื่อกี้ไม่กลัวเลยเหรอ
พี่อางั้นเดี๋ยวต่อ
พี่หนิงพี่หนิงกรี๊ดใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้นลงพี่อ้นเสร็จแล้วค่อยเป็นพี่หนิง อาตาพี่อ้นละ เอาแล้วอะโวคาโดอยู่ไหน อะโว ชี้ and me
มันว่ายใต้
ทั้งหมดทั้งหมดกลัวกันหมดอะพี่ยาเป็นกลัว
ที่หนึ่งคนเล็กตะโกนเรียก
พี่อ้นกับพี่หนิงนี่คือแบบว่า
ไม่กลัวเหรอ เดี๋ยวไอ้อ้นลงก่อนแล้วหนิงค่อยลง
ถ้าเกิดเราอยู่ข้างบนน่ะไม่น่ากลัวแต่ถ้าเกิดเราลงไปข้างล่างเราก็ไม่รู้ว่าปลาฉลามมันจะมางับ
อ่า
ส่วนต่างๆของร่างกายเราหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่าพี่อ้นก่อนพี่อ้นก่อนพี่อ้นปะ
พี่อ้อนถอดเสื้อสิจะได้แบบสวย
ฮะ ไม่ได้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 พี่อ้นแต่เออเหนื่อย
See the next one.
ไม่ฟันนะพี่ต้องนะ
แล้วเดี๋ยวให้พี่อ้นไปก่อนแล้วหนิงทำใจคนสุดท้าย
มีใคร together ไหมอ่ะ together ไหม
ๆเดี๋ยวมีคนเนี่ยเดี๋ยวเขาดู
together ไหม
to get เออเดี๋ยวหนิงถ่ายให้
ภาษาอังกฤษเมียชอบมาก
Say, do the same thing, bring her to there. นี่คือเรียกความมั่นใจเหรอครับ
เรียกความมั่นใจ
ނުފައިބަޔޯ މިތަނުން ފައިބަން ޖެހޭނީ.
แต่สวยแต่ไปไกลน่ากลัว
ต้องไปไกลๆเราจะได้ภาพแบบ
ไม่เดี๋ยวเราลบ retouch คนได้แล้วเอาปลาฉลามไปใส่ได้ เดี๋ยวให้ทีมกราฟิกทำ
แคนว่ามีแคนว่า
ฮะแกนว่าทำได้